สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พบกับคุณครูธำรงทาทอง กับการเรียนรู้ออนไลน์นะครับวันนี้พบกับวรรณคดีไทยเรื่องนิทานเวตาลนะครับรับรองว่าวรรณคดีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเรามารู้จักความเป็นมาของนิทานเวตาลก่อนนะครับนิทานเวตาลนี้ไม่ใช่นิทานที่คนไทยคิดแต่งขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าเป็นวรรณคดีที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดียนะครับ ชื่อเดิมของนิทานเวตาลก็คือเวตาลปัญจวิงสติซึ่งแปลว่านิทาน 25 เรื่องของเวตาลนะครับผู้ที่แต่งคนแรกเลยนะครับแต่งไว้ตั้งแต่โบราณเลยก็คือศิวทาสจากนั้นครับโสมเทวะเป็นผู้นำมาเรียบเรียงใหม่นะครับและก็รวบรวมไว้ในหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า กถาสริตสาครนะครับเวลาต่อมาครับพระราชาแห่งกรุงชัยปุระให้แปลจากภาษาสันสกฤตนะครับเป็นภาษาอื่นๆอีกหลายภาษาเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับร้อยเอกเซอร์ริชาร์ดเอฟเบอร์ตันก็นำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษทีนี้มาถึงคนไทยเราบ้างครับ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือว่านมส.นะครับท่านก็แปลจากต้นฉบับของเบอร์ตันนะครับ9เรื่องนอกจากนี้นะครับยังแปลจากต้นฉบับของ C.H. Tawney อีก1เรื่องรวมทั้งหมด10เรื่องนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่ได้แปลครบทั้ง25เรื่องนะครับแต่ว่าเป็นการแปลเป็นครั้งแรกๆนะครับฉะนั้นต้นฉบับของนมส.จึงเป็นเรื่องที่คนไทยรับรู้กันอย่างกว้างขวางนะครับจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับความนิยมนิทานเวตาลเพิ่มมากขึ้นก็มีนักเขียนนักแปลคนอื่นๆเนี่ยเอามาแปลนะครับเป็นฉบับต่างๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราดูว่าปัจจุบันนะครับเรื่องนิทานเวตาลเนี่ยมีอยู่ในสื่อแบบไหนบ้างนะครับและนี่ก็คือนิทานเวตาลในสื่อต่างๆของไทยนะครับมีทั้งในหนังสือนะครับซึ่งในหนังสือก็มีหลายปกทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีการนำมาสร้างเป็นละครด้วยนะครับนี่ปริศนาของเวตาลครับส่วนเล่มฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นเล่มที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่า ศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ศรีแย้มนดานะครับเป็นผู้แปลนิทานเวตาลครบทั้ง25เรื่องนะครับ ต่อมาครับมาดูลักษณะนิทานเวตาลนิทานเวตาลนี่เป็นลักษณะแบบไหน มันเป็นนิทานซ้อนนิทานนะครับนิทานซ้อนนิทานก็คือจะมีนิทานเรื่องย่อยซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องใหญ่ พูดง่ายๆก็คือนิทานเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีนิทานเรื่องย่อยๆซ้อนอยู่ในนั้นหลายเรื่องนะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ของแปลกนะครับลักษณะเช่นนี้มักพบในวรรณกรรมอินเดียโบราณ พบบ่อยมากนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นของแปลกอยู่นะครับแต่ว่าอินเดียนี่ไม่แปลกนะครับต่อมาครับเรามารู้จักกับผู้แปลนิทานเวตาลที่พวกเราจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้นะครับท่านก็คือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณนะครับ หรือพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสท่านมีพระนามแฝงว่านมสนะครับคำว่านมสนี่มาจากไหนท่านนำมาจากตัวสุดท้ายของพระนามของท่านนั่นแหละครับรัชนีท่านก็เอานอหนูตัวนี้มานะครับแจ่มท่านก็เอามอม้าตัวนี้มาและจรัสก็เป็นสอเสือใช่ไหมครับก็เอาสอเสือมาฉะนั้นท่านจึงมีพระนามแฝงที่ท่านตั้งไว้ว่านมสนั่นเองนะครับเคยตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับขณะเสด็จประพาสยังทวีปยุโรปท่านเคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนะครับนอกจากนี้ท่านยังมีความเก่งด้านการประพันธ์นะครับเคยเป็นถึงองคมนตรีเคยเป็นสภานายกราชบัณฑิตยสถานมีงานพระนิพนธ์หลายเรื่องนะครับเช่น นิทานเวตาล พระนนท์คำฉันสามกรุงเป็นต้นครับลักษณะงานประพันธ์ครับนิทานเวตาลนี้แต่งด้วยร้อยแก้วนะครับจากนี้ไปนะครับคุณครูจะเล่าเรื่องย่อนะครับซึ่งเป็นนิทานเรื่องใหญ่นะส่วนที่เป็นเรื่องย่อยๆนั้นคุณครูจะเอาไว้สอนในคาบหน้านะครับ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาณเมืองอุชเชนีซึ่งในหนังสือบางเล่มอาจจะบอกว่าเมืองอุชยินีนะครับซึ่งที่จริงก็เป็นเมืองเดียวกันนะครับมีพระราชาพระองค์หนึ่งเป็นผู้ที่มีความเก่งกล้าสามารถมาก ปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา พระองค์ทรงพระนามว่าพระวิกรมาทิตย์และในเรื่องนี้นะครับก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโยคีหรือเป็นนักบวชนะครับมีชื่อว่าศานติศีล โยคีตนนี้นะครับเป็นโยคีที่อาฆาตพระราชบิดาของพระวิกรมาทิตย์และก็ประสงค์จะเอาชีวิตของพระวิกรมาทิตย์ด้วยนะครับ โยคีศานติศีลก็เลยวางแผนครับทำอุบายปลอมตัวเองเป็นพ่อค้านะครับ แล้วก็นำเอาอัญมณีซึ่งเป็นทับทิมนะครับอันล้ำค่าเลยนะครับเอาไปซ่อนไว้ในผลไม้ แล้วก็นำไปถวายพระวิกรมาทิตย์ในทุกๆวันพระวิกรมาทิตย์ได้ผลไม้มาทุกวันทุกวันก็ไม่เสวยนะครับ ให้ขุนคลังเนี่ยเอาไปเก็บไว้ขุนคลังก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองนะครับวันหนึ่งครับพระวิกรมาทิตย์เกิดข้อสงสัยขึ้นมาเพราะว่ามีลิงตัวหนึ่งนะครับเข้าไปในท้องพระโรงก็ปรากฏว่าลิงตัวนั้นมันไปกินผลไม้แล้วท่านก็เห็นว่ามีทับทิมล้ำค่าซ่อนอยู่ในผลไม้ ท่านก็เลยไปถามขุนคลังว่าเอาขุนคลังท่านไปดูซิว่าผลไม้ทุกวันทุกวันที่เขาให้มาเนี่ยมันมีเม็ดทับทิมอยู่ไหม ขุนคลังก็ไปดูครับปรากฏว่าครับผลไม้นั้นมันก็เริ่มเน่าเปื่อยใช่ไหมครับก็ไปพบอัญมณีเป็นทับทิมล้ำค่าเต็มท้องพระคลังไปหมดเลย ขุนคลังก็เลยกลับมาเล่าให้พระวิกรมาทิตย์ฟังวันหนึ่งเมื่อพระวิกรมาทิตย์ได้พบกับโยคีศานติศีลก็เลยถามว่าท่านทำแบบนี้ท่านต้องการอะไรโยคีศานติศีลก็เลยแจ้งสิ่งที่ต้องการไปว่า เราต้องการให้ท่านน่ะซึ่งเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ ไปจับตัวเวตาลที่ป่าช้ามาให้เราหน่อย แต่ว่าท่านน่ะจะต้องไปเพียงสองคนกับพระราชโอรสเท่านั้นห้ามให้ผู้อื่นใดไปด้วย พระวิกรมาทิตนะครับด้วยที่ว่าเขาให้ของล้ำค่ากับตนเองมากมายมหาศาลก็เลยยอมที่จะทำตามคำขอของโยคีศานติศีลนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลานัดหมายซึ่งเป็นเวลากลางคืนเดือนมืดนะครับพระวิกรมาทิตก็เสด็จไปกับพระราชโอรสเพียงสองพระองค์ไปถึงนะครับก็ไปเจอโยคีศานติศีลโยคีศานติศีลก็เลยบอกว่าให้ท่านน่ะช่วยไปเอาซากศพที่แขวนอยู่บนต้นอโศกแล้วเอาไปยังเป้าหมายให้หน่อยซึ่งซากศพนั้นนะครับนมส.ท่านเขียนไว้ว่ามีลักษณะดังนี้นะครับ ลืมตาโพลง ลูกตาสีเขียวเรืองเรือง ผมสีน้ำตาล หน้าสีน้ำตาล ตัวผอม เห็นซี่โครงเป็นซี่ซี่ ห้อยเอาหัวลงมาทำนองค้างคาว แต่เป็นค้างคาวตัวใหญ่ที่สุด เมื่อจับถูกตัว ก็เย็นชืดเหนียวเหนียวเหมือนงู ปรากฏเหมือนหนึ่งว่าไม่มีชีวิต แต่หางซึ่งเหมือนหางแพะนั้นกระดิกได้ เมื่อพระวิกรมาทิตไปเห็นต้นอโศกและก็ไปเห็นตัวเวตาล หน้าที่ของพระวิกรมาทิตก็คือจะต้องปีนขึ้นไปยังต้นอโศกแล้วก็ปลดเอาตัวเวตาลให้มันร่วงหล่นลงมายังพื้นดินแล้วก็เอาตัวมันเนี่ยนะครับเดินทางไปยังเป้าหมายที่โยคีศานติศีลได้บอกไว้แต่ว่าก็มีข้อตกลงด้วยนะครับข้อตกลงก็คือพระองค์ห้ามตรัสด้วยถ้อยคำใดๆถ้าเกิดว่าพระองค์ตรัสด้วยถ้อยคำใดๆออกมาปุ๊บ เวตาลนะครับมันจะลอยกลับมายังต้นอโศกต้นเดิมอยู่ที่เดิม พระองค์จะต้องเดินทางย้อนกลับมาแล้วก็ขึ้นไป จับเอาตัวมันมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะทำให้พระองค์ต้องเสียเวลานะครับพูดมาถึงตอนนี้นักเรียนบางคนอาจจะยังสงสัยว่าเวตาลนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่มันเป็นผีเป็นปีศาจหรือเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขอขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เวตาลเนี่ยมันเป็นปีศาจจำพวกหนึ่งนะครับมันชอบไปสิงอยู่ตามศพต่างๆเมื่อสิงแล้วมันก็สามารถพูดจาหัวเราะได้นะครับและในตอนนี้นะครับตอนที่พระวิกรมาทิตมาเห็นตัวมันเนี่ย มันไปสิงอยู่ในร่างของลูกชายของพ่อค้าขายน้ำมันคนหนึ่งซึ่งเมื่อมันสิงร่างแล้วนะครับมันอาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันนะครับลักษณะมันก็เหมือนที่ครูได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าลืมตาโพงลูกตาสีเขียวเรืองๆอย่างนี้นะครับ อ่ะมาเล่ากันต่อนะครับระหว่างเดินทางนะครับ เวตาเนี่ยมันพูดได้เนาะมันก็เล่านิทานเรื่องต่างๆให้พระวิกรมาทิตฟังพอเล่าจบแต่ละเรื่องนะครับ มันก็หาวิธีการที่จะหลอกล่อให้พระวิกรมาทิตนั้นตอบคำถามของมัน พอพระวิกรมาทิตตอบคำถามของมันมันก็ลอยกลับมายังต้นอโศกเหมือนเดิม พระวิกรมาทิตก็ต้องปีนขึ้นไปยังกิ่งอโศกแล้วก็เอาตัวมันเนี่ยเดินทางไปใหม่อีกหนึ่งรอบ นะครับ ซึ่ง มันเล่านิทานเก่งมากจนทำให้พระวิกรมาทิตนะครับ หลงตอบคำถามมันทั้งหมด24รอบนะครับ จนรอบที่ 25 นะครับพระองค์จึงสามารถจับตัวมันไปได้สำเร็จโดยไม่ตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอพระวิกรมาทิตจับตัวเวตาลเดินทางใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับเวตาลมันก็เล่าให้พระวิกรมาทิตฟังว่า ท่านรู้ไหม แท้จริงแล้วที่เราเล่านิทานให้ท่านฟังหลายๆเรื่องเนี่ยแล้วให้ท่านตอบเนี่ยแล้วเราย้อนกลับไปยังกิ่งอโศกแล้วให้ท่านย้อนกลับไปใหม่เนี่ย เราต้องการถ่วงเวลาท่านเราเห็นว่าท่านเป็นคนเก่งคนดีท่านควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปท่านรู้ไหมโยคีศานติศีลมันใช้ท่านมาเนี่ยมันมีแผนจะลอบปลงพระชนของท่านนะมันจะเอาท่านไปประกอบพิธีมันจะตัดเศียรท่านแล้วเมื่อมันทำพิธีนั้นสำเร็จนะมันจะกลายเป็นราชาแห่งวิทยาธรท่านจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ขอให้ท่านสังเกตดูเถิดมันจะให้ท่านทำความเคารพเทวรูปและมันจะตัดเศียรท่าน พระวิกรมาทิตได้ฟังดังนั้นแล้วก็คิดอยู่ในใจนะครับและเมื่อไปถึงเป้าหมายจริงๆไปเจอโยคีศานติศีลจริงๆโยคีศานติศีลก็จะให้พระวิกรมาทิตไปทำความเคารพเทวรูปนั้นด้วยวิธีการอัสดางคปนตจริงๆนะครับซึ่งก็ต้องก้มลงนะครับแล้วก็หัวลงไปแบบนี้แล้วก็จะใช้ดาบใช้มีดเนี่ยฟันลงนะครับเมื่อคิดเห็นภาพล่วงหน้าดังนั้นแล้วพระวิกรมาทิตก็กลัวว่าตัวเองจะต้องถูกสังหารจริงๆท่านก็เลยพูดกับโยคีศานติศีลว่าเราทำไม่เป็นทำแบบไหนอัสดางคปนตเนี่ยทำแบบไหนท่านลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยโยคีศานติศีลก็เลยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ในจังหวะนั้นเองพระวิกรมาทิตก็เลยใช้พระแสงดาบฟันคอของโยคีศานติศีลนะครับโยคีศานติศีลก็สิ้นชีวิตไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผู้ที่กลายเป็นราชาแห่งวิทยาธรนั้นกลับไม่ใช่โยคีศานติศีลแต่เป็นพระวิกรมาทิตแทน นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเป็นราชาแห่งวิทยาธรในตอนนั้นเลยนะครับตำแหน่งราชาแห่งวิทยาธรจะเกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์สิ้นอายุไขไปแล้วนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่พระวิกรมาทิตได้สังหารโยคีศานติศีลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวตาลก็กล่าวชื่นชมพระวิกรมาทิตแล้วทูลว่าจะให้พรข้อหนึ่งพระองค์อยากได้อะไรพูดมาเลยเราจะให้พระวิกรมาทิตเป็นกษัตริย์ที่ไม่ต้องการอะไรนะครับคือตอนนี้ชีวิตมีความสุขสบายทรัพย์สมบัติบ้านเมืองอะไรต่างๆก็มีหมดแล้วทุกอย่างมีความสุข happy หมดทุกอย่างพอพระวิกรมาทิตคิดอยู่ครู่ใหญ่ๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขออะไรดี ท่านก็เลยพูดกับเวตาลว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราไม่มีอะไรจะขอแล้วเอาเป็นว่าเราขอให้นิทานเวตาลทุกเรื่อง ที่เวตาลเล่าให้ฟังนั้นน่ะขอให้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกก็แล้วกันให้มันมีชื่อเสียงให้มันโด่งดังตลอดเวลาซึ่งแน่นอนครับว่าเวตาลก็ให้พรข้อนั้นกับพระวิกรมาทิตหลังจากนั้นแล้วพระวิกรมาทิตก็เดินทางกลับมาปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป จนกระทั่งสิ้นอายุไขของพระองค์และแน่นอนครับเมื่อท่านสิ้นอายุไขแล้วท่านก็ไปเป็นราชาแห่งวิทยาธรนะครับ นี่คือเรื่องย่อเป็นนิทานเรื่องใหญ่ของนิทานเวตาลนะครับ สำหรับคาบนี้คุณครูก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คาบหน้าอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เราจะมาพบกับนิทานเวตาลเรื่องที่ 10 พบกันใหม่ในคาบหน้าครับสำหรับคาบนี้ สวัสดีครับ